นำไปสู่เรื่องไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องของการบริหารจัดการในชุมชน ปลูกฝังให้มีการ สร้างกลุ่มอาชีพ สร้างรายได้ สร้างคลังอาหารให้กับ ตำบลตะนอกของเรานะครับ แล้วก็คือต่อมาก็อยากให้หน่วยงานของรัฐนะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในตำบลตะนอกเนี่ย วิทยากรมาเสริมสร้างให้ชุมชนของเรา ได้เข้มแข็งและมีการต่อเนื่องยั่งยืนนะครับกระบวนการการสร้างกลุ่มเครือข่ายที่เข้มแข็ง ก็คือตำบลตะนอกของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้นำที่มาวันนี้ อย่างผมปาบาง อย่างที่นี่ หมู่หนึ่งอย่างที่ลี่อย่างพี่นิดบอมร้อนเนี่ย เราก็รวมกลุ่มกันสร้างเครือข่ายก็คือว่าประสานงานร่วมกันทั้งในตำบลตะนอกของเราเนี่ย มีการกระบวนจัดการ แก้ปัญหาข้อดีข้อเสียนะครับ แก้ปัญหาข้อดีข้อเสีย แล้วก็สามารถติดต่อ กันได้ว่า ตรงเนี้ยอย่างวันนี้มีพันไม้ที่ดีหรือว่า รัฐเจ้าที่ของรัฐจะมาอบรมให้เราเรื่องนี้นี้ในตำบล ก็สามารถที่ว่าติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ ตรงไหนที่มีพื้นที่ไหนที่มี ข้อดีข้อเสียของมัน เราตอนนั้นมามานั่งคุยกัน หาทางออกให้ให้ชุมชนของเราให้ตำบลตะนอกของเรา
การจัดโครงการครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอย่างน้อยแล้วพี่ๆทุกคนเนี่ยจะได้ไป เป็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลงในชุมชนของตัวเองนะคะ ซึ่งหนึ่งอย่างที่จะทำให้ สิ่งดีๆที่เรามีอยู่แล้วในชุมชนได้ออกไปสู่สายตาสาธารณชนก็คือการประชาสัมพันธ์นั่นเองค่ะ เชื่อว่าหลายคนในที่นี้ก็เก่งเรื่องการประชาสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ
ธรรมชาติให้ยั่งยืน นั้นตัวนี้จะออกมายังไง ก็จะเห็นในโอกาสก็ต่อไป การดำเนินการในสามวันที่ผ่านมา อันไหนที่บกพร่อง อันไหนที่ไม่ดีก็ไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป อันไหนที่ดีแล้วก็คาดว่าทางผู้เข้ารับการประชุมเชิงปฏิบัติการจะนำไปเพื่อถือปฏิบัติให้เกิดผลดียิ่งยิ่งขึ้นไป